วันนี้เรามีวิธีประหยัดที่จะทำของให้คนรักง่ายๆครับก็คือหาของที่คิดว่ายังพอมีประโยชน์ครับสร้างขึ้นมาแล้วเอาไปให้เขาครับ เสร็จแล้ว เอาไปแจกดีกว่า พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โทษนะครับ เป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่นะ ถ้างั้นดีฮะไม่ใช่แฟนกันดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
เอาไม่ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม คือผมมีของมามอบให้ครับผม
ให้พี่เหรอคะ
อ๋อเปล่าฮะให้คุณพี่คนนี้ครับเพราะว่าเขาเป็นชาวต่างชาติ
ครับ
คือวันนี้ผมเป็นตัวแทนแห่งความรักครับ
ครับ
ผมจะแสดงความรักกับพี่นิดนึงโดยการมอบเข็มกลัดให้แต่มีข้อแม้คือ ผมจะขอกอดด้วยผมเอาเข็มกลัด Happy Valentine มาให้ครับ แต่แลกกับว่าผมขอกอดพี่แป๊บนึงได้ไหม ได้ไหมฮะ
จะดีนะครับ
ผมสัญญาว่าจะไม่จับพี่นะครับ
โอเค
โอเค โอ้ thank you
โอเค
ไม่มีเวลาแล้ว
อ๋อเหรอแป๊บเดียวเองนะพี่เนี่ยอีก20วิเอง20วิเองนะได้ไหม ขอกอดแป๊บเดียว
อย่าด้วยผมเป็นตัว
อ๋อเหรออ๋อพี่ขอบคุณครับ
โอ้ผมมัน
โอเค
มาพี่มา ผมกอด เพิ่งสึกหัวเหม็นเขียวด้วยสิ Happy Valentine Day
ขอบคุณครับ
แต่เราก็หา กันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม
โอเคพี่ครับขอบคุณนะครับ ครับผม ขอโทษที่ผมไม่กอดพี่นะ
ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
ขอบคุณขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ